สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเจอโปรโมชั่นของทาง TrueMoney Wallet นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นการชำระเงินเนี่ยแหละ แล้วก็ไปซื้อของนะครับที่เอ่อของทาง โลตัสนะครับ ซึ่งตรงนี้จะได้รับเงินคืนนะฮะ สามสิบ บาทนะฮะ เมื่อมีค่า ยอดค่าใช้จ่าย สามร้อย บาทขึ้นไปต่อ sales slip นะครับ แล้วก็สามารถรับแต้ม Club Card เพิ่มอีก สามร้อย แต้มนะฮะ เมื่อซื้อสินค้าใน Lotus Hypermarket นะครับ ซึ่งโปรนี้เนี่ยเริ่มมาสักพักแล้วนะครับ โดยจะหมดเขตวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะฮะ คือคือเพียงท่านมี True Money Wallet นะครับ แล้วก็เติมเงินเข้าไปนะฮะ ในนั้นนะฮะ แล้วก็เพียงท่านเวลากดนะฮะ จ่ายเงินเนี่ยที่ เอ่อทางหน้าเคาน์เตอร์ท่านก็จะได้รับ เอ่อ เงินคืนถึง สามสิบ บาทด้วยกันนะครับ โดยชำระเงิน สามร้อย บาทขึ้นไปนะครับ ก็ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ